สวัสดีครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมวันนี้นะครับ เราได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานเรื่องกัปตันเรืออกตัญญูนะครับ พี่ปอมเลยคิดว่า ถ้าเกิดว่ากัปตันเรือไม่อกตัญญูเนี่ยน่าจะหาชุดสวยๆมาให้คุณแม่นะครับ วันนี้เตรียมแบบพับชุดกระโปรงแสนสวยสำหรับคุณแม่มาฝากน้องๆนะครับ เราเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกเช่นเคยแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งครับ พับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อหาเส้นกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเปิดออก แล้วก็พับขอบเข้ามานะครับ เหมือนกับบานประตูที่ปิดเข้าหากัน ปิดทางขวาแล้วก็ปิดทางซ้าย จากนั้นพับครึ่งนะครับ จากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบน ขั้นตอนนี้ก็เพื่อทำรอยเอาไว้ก่อน จากนั้นเปิดออก เราจะพับมุมนะครับ มุมนี้ มุมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พลิกออกด้านข้าง น้องๆเดาได้เลยใช่ไหมครับว่านี่ก็จะกลายเป็นกระโปรงให้กับชุดคุณแม่นั่นเอง เอาละได้กระโปรงละ ทีนี้แขนเสื้อนะครับ เป็นชุดที่มีแขนเสื้อด้วย ให้เราแหวกมุมทางด้านบน แหวกออกด้านข้างเหมือนกัน แต่คราวนี้เรากะประมาณให้แขนเสื้อเนี่ยเกินออกไปเพียงเล็กน้อย เอาละ ตรงเอวนะครับ เดี๋ยวเราพับแบบซิกแซกนะครับ คือพับขึ้น แล้วก็พับลง จะได้เกิดเป็นรอยขอบเอว ตรงขอบตรงนี้เราสามารถที่จะพับล็อกได้นะครับ เช่นพับลงมา ล็อกไม่ให้กระดาษเนี่ยเคลื่อน ไหนลองพลิกมาดูด้านหน้าสิครับ เกือบจะเสร็จแล้ว มีชุดนะครับ มีกระโปรงแล้วน่าจะมีปกเสื้อสักหน่อยนะครับ เราขอใช้กรรไกรนะครับ ตัดเล็กน้อยนะครับ ตรงเส้นกึ่งกลาง แล้วก็แหวกออกกลายเป็นปกเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดกระโปรงแสนสวยของคุณแม่นะครับ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับพี่ปอมในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ